วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคนค่ะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าใครอยาก support ทางช่องใต้คอมเมนต์เลยนะคะ support เสร็จแล้วนะคะรบกวนนะคะ add ไลน์มาให้แม่หมอหน่อยแม่หมอจะให้ของสมนาคุณให้กับทุกคนนะคะมาค่ะสิ่งที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะวันฟ้าเปิดหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งวันฟ้าเปิดเราเลยตั้งชื่อ random ว่านะคะ เปิดประตูฟ้าปลดล็อกชีวิตด้วยนะคะด้วยธูปสามสิบหกดอก เปิดประตูฟ้าปลดล็อกชีวิตที่ติดขัดด้วยธูปสามสิบหกดอกพรุ่งนี้ทำนะคะทำนะคะทำช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะอย่าทำช่วงไม่มีพระอาทิตย์นะคะแสงพระอาทิตย์ขึ้นค่อยจุดธูปนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะเราขออนุญาตนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาค่ะนะคะขออนุญาตเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะคะมาช่วยเปิดหน่อยนะคะนะคะสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะนี่คือสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อคุณนะคะเมื่อคุณได้จุดธูปสามสิบหกดอกแล้วนะคะสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อคุณได้จุดธูปสามสิบหกดอกนะคะไหว้นะคะไหว้สาม นะคะไหว้สามสิบหกชั้นนั่นเองไตรภูมิสามสิบหกชั้นก็มีทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลสี่อบายภูมิและหนึ่งโลกมนุษย์เป็นสามสิบหกนะคะเป็นสามสิบหกชั้นนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะอนุญาตนะคะไม่มีใครเห็นแต่เทวดาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นนี่แหละค่ะที่เขาพูดที่บอกว่าฟ้ามีตานั่นแหละค่ะนะคะและฟ้ามีตาท่านอยากจะบอกอะไรคุณท่านอยากจะมอบอะไรคุณเมื่อคุณได้จุดธูปสามสิบหกดอกในวันพรุ่งนี้นะคะก่อนเที่ยงนะคะทุกคนนะคะมาค่ะท่านอยากบอกอะไรคะ ขอบคุณค่ะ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 ดวงชะตาคุณขัดสนเรื่องการเงินใช่ไหมนี่คือห้าเหรียญนะคะท่านจะบอกว่าคุณขัดสนคุณติดขัดเรื่องการเงินคุณจะได้ปลดล็อกเรื่องการเงินนะคะชีวิตที่หนักหน่วงคุณจะได้ปลดล็อกเรื่องการเงิน The Wheel of Fortune พรุ่งนี้ถ้าใครไม่จุดก็คือชะตาก็ยังไม่เปลี่ยน นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนี่คือ The Wheel of Fortune นะคะสิ่งที่คุณปรารถนาขอได้แค่หนึ่งข้อสิ่งที่คุณต้องเตรียมคือธูปสามสิบหกดอกนะคะดอกบัวดอกบัวนะคะหรือพวงมาลัยหนึ่งพวงดอกบัวเอาไปไหว้พระไหว้เสร็จนะคะจุดธูปเสร็จเอาไปไหว้พระ ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าไว้กวดน้ำนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือไหว้ฟ้าดินเทพทำไมถึงให้ไหว้พรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเทวดาฟ้าดินนั่นเองนะคะ ทุกคนวันฟ้าเปิดนั่นเองหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาอธิษฐานตั้งจิตตั้งใจดีๆ ขออธิษฐานให้ปลดล็อกชีวิต และคุณจะได้ปลดล็อกชีวิต เมื่อคุณจุดเรียบร้อยแล้ว สิ่งต่างๆนะคะ จะมาลายหายไปสิ่งที่คุณคนอื่นมองไม่เห็นเจ้านายมองไม่เห็นคุณนะคะ ไม่มองข้ามคุณเลย คุณทำดีขนาดไหน เนี่ยแหละค่ะ ที่คุณบอกว่าฟ้าดินมองไม่เห็นทำไมฉันเจอ เพราะคุณยังไม่รู้ และเมื่อคุณรู้แล้ว ให้แชร์ออกไปเลยค่ะ คลิปนี้เราอนุญาตนะคะอนุญาตเลยค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าเราก็อยากช่วยทุกคนนั่นเองนะคะ และยังไงต่อคะ ณ สถานการณ์ตอนนี้ นะคะ เทวดาฟ้าดินนะคะ เทวดาฟ้าดินวันเกิดเนี่ย เราเรียกว่า เอ่อ ถ้าเราพูดชื่อพูดชื่อภาษาจีนผิดอ่ะ ใครที่เป็นคนจีนมาบอกเราด้วยนะคะ ทีกงแชนะคะ เทพเจ้าฟ้าดินก็คือทีกงแช ขอลาภขอเงินท่านจะประทานเงินประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะ แต่ข้อสำคัญนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไหว้ของเยอะอะไรเลยนะคะ อยู่กับบ้านก็ได้ อยู่ที่ทำงานไหว้ได้นะคะ จุดธูปสามสิบหกดอกนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไหว้ได้ ไหว้ที่วัด ไหว้ที่บ้านได้หมด ขอให้เป็นกลางแจ้งนะคะ ขอให้เป็นกลางแจ้ง ฤกษ์ดีคือเก้าโมงเช้า ทำไมถึงเก้าโมงเช้า ก้าวหน้าไงคะ หกเก้า นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ มาต่อค่ะนะคะ หกเก้า แล้วก็ข้างขึ้นข้างแรมด้วยนะคะ แม่หมอยังไม่ได้ดูปฏิทินของแม่หมอนะคะ แม่หมอส่งปฏิทิน ปฏิทินให้หลายๆคนแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ มาค่ะ และในเวลานี้ท่านอยากจะมอบอะไร อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชัยโย ชัยโย คุณร้อง ชัยโย คุณร้องเลยถ้าคุณเห็น The Tower ทำไมถึงดีใจ อุปสรรคที่คุณเจอมาหนักหน่วงแทบ แทบจะมองหาเส้นทางไม่ออก แทบจะหาหนทางไม่ออก พรุ่งนี้นะคะ เมื่อคุณจุดธูปแล้ว อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอติดหนี้ติดสินวิบากกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห มาลายหายสิ้น นี่คือ The Tower นะคะ สิ่งที่คุณขอ คุณไปขอที่ไหนที่ไหน ฟ้าไม่เปิด พรุ่งนี้ฟ้าเปิด พรุ่งนี้ฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าเปิดให้คุณแล้ว นั่นเองไม่ฟ้าเปิดได้ไง คุณมีวาสนาแค่ไหน ที่ได้มาดูนะคะ ที่ได้มาดูคลิปนี้ เราเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นพ่อหมอแม่หมอเขาไม่ได้มาเปิดคลิปแบบนี้ให้ทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ พอดีเราอะ ศึกษาเรื่องศาสตร์จีนด้วยนะคะทุกคนเราเป็นชอบแบบศึกษาพวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็เราก็ทำทำแล้วเราเห็นผลถ้าเราไม่เห็นผลนะคะเราจะไม่บอกทุกคนนั่นเองแต่อันนี้เราก็จะจุดพร้อมกับทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะแล้วไงต่อคะ The Tower นะคะนี่คือชีวิตนะคะของคุณจุดที่มันหนักหน่วงจุดที่มันแบงค์จุดที่เหลือศูนย์ติดลบบางคนติดลบติดธนาคารนู่นนี่นั่นนะคะคุณจะได้เจอจรัสนี่คือจุดจบค่ะ Page of Cups ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและมันจะมาอย่างง่ายดายคุณจงเชื่อในสัญชาตญาณตัวองค์ตัวเองมุ่งมั่นตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะขอขอเลยนะคะขอแล้วอย่าลืมเอ่ยชื่อชื่อที่เปลี่ยนวันเดือนปีเกิดเลขที่บัตรประชาชนมันจะไม่ซ้ำใครนะคะเพราะฉะนั้นยื่น reference ยื่นบัญชีให้ท่านเลยค่ะต่อหน้าแสงพระอาทิตย์เลยค่ะนะคะส่องไปจากแสงพระอาทิตย์เลยค่ะหัดอ่า ยื่นแอดไปแอปธนาคารนะคะไปที่หน้าพระอาทิตย์นั่นแหละค่ะบอกเลยค่ะว่าอยากได้อะไรสิ่งที่คุณปรารถนาหรือคุณอยากปลดหนี้ปลดล็อกชีวิตลูกหรือปัญหาอะไรคุณอยากพูดอะไรพูดไปเลยขอได้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ ทุกคน ฟ้าดินเป็นพยานฟ้าดินเป็นพยานแล้วคุณจะได้รับข่าวดีนะคะแล้วคุณจะได้รับข่าวดีภายในสองวันนะคะสองวันไม่เกินสองเดือนหรือสองอาทิตย์นั่นเองนะคะสิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ๆคุณจะได้เริ่มต้นขึ้นนะคะความสุขครั้งใหม่การงานของคุณก็จะราบรื่นนั่นเองเจ้านายจะเห็นคุณค่าเจ้านายจะมองเห็นนะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะศัตรูที่อาฆาตมาตร้ายเขาก็จะมาเป็นมิตรกับคุณนั่นเองนะคะทุกคนนะคะนี่แหละค่ะทุกคนจะมาเห็นคุณค่าของคุณเตรียมแค่ธูปสามสิบหกดอกนะคะพวงมาลัยหรือว่าดอกบัวก็ได้แล้วก็น้ำเปล่าแค่นั้นค่ะนะคะทุกคนนะคะแต่เวลาจุดธูปรอให้ธูปดับก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเรากลัวว่าเพราะว่าธูปสามสิบหกดอกอ่ะมันก็เป็นอันตรายกับทุกคนอยู่ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้มันน่าแบบ มีแบบข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นให้ดูให้ธูปจุดจุดหมดก่อนนะคะให้ธูปดับก่อนนั่นเองนะคะทุกคนและ นะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ Eight of Swords ปัญหาทุกอย่างที่คุณเจอมานะคะที่มันพันตัวคุณมันลุมเล้าจากชีวิตคุณคุณมันจะมาลายหายสิ้น Ace of Swords ที่คุณหาทางแก้ปัญหาไม่ได้มันจะคลายได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ Ace of Swords นะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปลดล็อกออกอย่างง่ายดายนั่นเองนะคะนะคะและที่สำคัญเมื่อคุณจุดธูปถ้าธูป ฟังนะคะ ถ้าธูปยังไม่ดับนะคะ ถ้าธูปยังไม่ดับแสดงว่าคำอธิษฐานของคุณไม่เป็นผลให้รออีกหกเดือนค่อยมาจุดใหม่นะคะนะคะ แต่ว่านะคะ แต่ว่าคุณก็ทำใจนิ่งๆนะคะ ทุกคนช่วงช่วงที่จุดธูปนะ ช่วงที่จุดธูปนี้แหละค่ะ พลังงานแรงจุดธูปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ นั่นแหละช่วงนั้นแหละคุณนึกเลยค่ะ นึกอยากได้อะไรอยากให้อะไรเข้ามา แต่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนห้าเหรียญนั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จากที่ประสบปัญหาการงานลุมเล้าการงานที่แก้ไขไม่ออกมีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาลุมมาตุ้มนะคะ คุณจะแก้ไขได้การงานของคุณที่นะคะเอ่อเจ้านายมองข้ามคุณ แม้คุณจะดีขนาดไหนเจ้านายมองข้ามคุณ นับจากนี้การงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองมีแต่คนนิยมชมชอบผลงานของคุณ เจ้านายก็จะมารักเหมือนคุณโอ้โห เหมือนเป็นคู่เสน่หากันเลยทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยนี่แหละค่ะ คือว่าฟ้าดินมองเห็นฟ้าดินเปิดให้คุณได้แล้วปลดล็อกชีวิตที่ติดขัดนะคะ ใครที่อยากขายที่ขายทางปัญหาอะไรคุณจะแก้ได้ภายในพรุ่งนี้แหละค่ะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก และท่านอยากมอบอะไรให้คุณคะ และท่านอยากมอบอะไรให้คุณคะนะคะ ท่านอยากบอกอะไรหรือมอบอะไรให้คุณอีกไหมคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายและคุณจะมีความสุขนับตั้งแต่พรุ่งนี้หลังจากที่คุณหลังจากที่คุณจุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ธูปดับก่อนนะคะ หมดธูปแล้วค่อยเดินหนีนะ เพราะว่ามันอันตรายไงคะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นให้ธูปหมดก่อนถึงเดินหนีนะคะ เพราะแล้วก็สิ่งที่จะมาปลดปรากฏต่อหน้าคุณคือเงิน นะคะ เงินคุณจะมีเงินเก็บเงินออมเงินมาจากไหนไม่รู้ เงินจะไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้าทุกวัน ไหลเข้าวันละหมื่น ไหลเข้าเดือนละแสน ไหลเข้าจนคุณคิดว่ามันมาได้ไง ทำไมมันปาฏิหาริย์อย่างนี้ นี่แหละค่ะนะคะ สิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณนะคะ คุณไม่ต้องกังวล คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ออกจากวิบากกรรม ปัญหาครอบครัวที่คุณเจออยู่ คุณไม่ต้องห่วงค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างฟ้าเปิดให้คุณได้เห็น ถ้าฟ้าไม่เปิดคุณจะไม่เห็นคลิปนี้แน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เฟยก็คือเฟย กุ้ยเฟยก็คือกุ้ยเฟย เพราะฉะนั้นต่างกันแค่ขั้นเดียวนะคะ ต่างกันแค่ขั้นเดียว มันก็คือตำแหน่งนั่นเองนะคะ นี่คือตำแหน่ง คุณอยากได้การงานถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะมีการงานที่เฉิดฉาย การงานคุณจะเด่น คุณจะดัง คุณไม่คิดว่าคุณจะเด่นกระดังขนาดนี้นะคะ คุณจะมีชื่อเสียงเรื่องลือ ชื่อเสียงเรื่องการงานของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายก็ตามนะคะ คุณจะได้เฉิดฉาย สวยออร่า เป็นซูสีไทเฮา ไม่ได้เป็นฮองเฮานะคะ ซูสีไทเฮา หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ๋อปู่เช็คเทียน ปู่เช็คเทียน ใช่ค่ะ เป็นปู่เช็คเทียน เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นราชินีจักรพรรดินีคนเดียวในประเทศจีน นั่นเองนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้นะคะ คุณจะได้มาอย่างง่ายดายจนคิดว่าหุยแค่เราจุดธูป อย่าว่าแค่เรานะคะหุยไม่น่าเชื่อเลย เราจุดธูปสามสิบหกดอก นี่แหละค่ะ ก็คือสิบหกชั้นฟ้า เทวดา สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สี่อบายภูมิที่มี นะคะ เดรัจฉานที่เราพูดไปแล้วนะคะ แล้วก็หนึ่งมนุษย์โลกนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ท่านประทานมาให้คุณ แล้วคุณจงรักษาให้ดี ภายในหนึ่งปีนี้ชีวิตคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ทุกคน ยศถาบรรดาศักดิ์มาหาคุณ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะมียศถาบรรดาศักดิ์ มีบริวาร มีอำนาจบารมีสูงยิ่งขึ้นไป คุณอยู่เฉยๆ คุณก็มีบารมี บารมีจะเข้ามาหาคุณนะคะ จากที่คนอื่นเคยมองข้ามชีวิตคุณ อุ้ยคุณทำไม่ได้หรอก แต่คุณโคตรเก่งเลย คุณไปเสนออะไรเขาก็ยอมรับนะนะคะ แต่ว่าเขาจะมองข้ามคุณไปก่อน นับจากนี้บารมีคุณเฉิดฉายค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ ผู้ชายโอ้โหนะคะ พูดอะไรคุณทำอะไรคนมีแต่จะสนองนโยบายของคุณ นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับมา หลังจากคุณนะคะ จุดธูปสามสิบหกดอก ชีวิตที่แปรเปลี่ยน นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ สองดาบ ห้าม นะคะ บางคนนะคะอ๋อบางคนพอจุดธูปไปแล้วมันก็จะแบบว่านึกอะไรไม่ออก ถ้านึกอะไรไม่ออกนะคะ ให้แน่วแน่ จ้องที่อ่าคุณ snap หน้าจอใช่ไหมคะ แคปหน้าจอแล้วคุณเปิดหน้าจอ หน้าจอโทรศัพท์ที่แม่ที่แม่หมอโพสต์ไว้อะค่ะ โพสต์ไว้ว่า เอ้ย ให้ทำแบบไหนแบบไหน แล้วก็ตั้งมาสมาธิอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ขอให้ฟ้าเปิด ขอให้ฟ้ารัก ขอให้ฟ้าเอ็นดู นั่นเองนะคะ ที่กงแชร์ค่ะนะคะ หรือว่าเทพเจ้าฟ้าดินนั่นเองนะคะ ทุกคน มาค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ เรายังตื่นเต้นแทนทุกคนเลยค่ะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยนะคะ คุณมีแต่จะได้กับได้นั่นเอง ดวงชะตาชีวิตของคุณเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคน ทุกคน การงานก็จะไม่มีการติดขัด ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย ไม่มีการติดขัดอะไรทั้งนั้น งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้รับโปรเจกต์ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้รับนะคะ ธุรกิจใหม่ๆ มันจะเข้ามาหาคุณ มีคนมายื่นข้อพิเศษเสนอให้กับคุณอย่างง่ายดาย โดยที่คุณไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องไปเหนื่อยอะไรเลย นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้ เทวดาฟ้าดินเห็นนะคะ ฟ้าดินเป็นพยาน ข้าพเจ้านางสาว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำดีมาเสมอ ไม่เคยทำร้ายใคร พูดแบบนี้เลยค่ะนะคะ ขอบุญบารมีเดิม ขอเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า จงหนุนนำให้เทวดาทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สี่ อายบายภูมิ หนึ่ง มนุษย์โลกนะคะ จงเมตตา จงเกื้อหนุนข้าพเจ้านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะคะ จนถึงอนาคตการให้ข้าพเจ้ามีแต่ความเจริญเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณค่าได้ โปรดมาเกื้อหนุนข้าพเจ้าแค่นั้นเองค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับที่ท่านจะมามอบให้คุณ ทุกคน ความสำเร็จนะคะ และนะคะ ความมุมานะของคุณ ความแน่วแน่ ความตั้งใจ เมื่อคุณมีความตั้งใจ คุณไม่ต้องอายค่ะ คุณไม่ต้องอายใครที่คุณจะจุดธูปจุดอะไร เวลาคุณจนไม่มีใครเขามาให้เงินคุณ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้อย่าไปแคร์โลกสังคมมากนะคะ เราไม่แคร์เลยค่ะ เดินไปตรงไหนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครให้ข้าวเราทาน เราแคร์แค่ เอฟ ซี ลูกดวงของเราเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ นี่คือความมุ่งมั่นความพยายามของคุณ ท่านเห็นท่านมองเห็นคุณค่ะ ท่านมองเห็นคุณนะคะ แล้วท่านอยากจะมอบอะไรให้คุณอีกคะ นะคะ ชีวิตใหม่ คุณจะได้รับชีวิตใหม่ นี่คือคำขอร้องอ้อนวอนจากคุณ นี่คืออะไรคะ นี่คือเทพดาฟ้าดิน เทพยดาฟ้าดินที่ท่านมองเห็นคุณ เห็นนะคะ จากกรรมเก่าของคุณ กรรมเก่ากรรมดีของคุณ จากทุกภพทุกชาติ และท่านกำลังจะให้ชีวิตใหม่กับคุณ นั่นเองค่ะ นี่คือเทพดาฟ้าดิน ท่านให้ชีวิตใหม่คุณแน่นอนค่ะ นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ แต่ถ้าธูปของคุณนะคะ จุดตอนแรกไฟลุกแสดงว่าคำอธิษฐานของคุณไม่เป็นผลนะคะ ไม่ต้องออบไม่ต้องยม สู้ต่อไปค่ะ แล้วก็มาไหว้ใหม่ ไหว้นะคะ ขอขมากรรมใหม่ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้พ่อแม่ นะคะ นะคะ คุณมีความเป็นกังวลนะคะ คุณมีความเป็นกังวล นอนไม่หลับ แต่คุณก็สู้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ปัญหาทุกอย่างความเป็นกังวลนะคะ ปกติไพ่ที่ปิด อืม ปิดอย่างเงี้ยเราจะไม่ไม่เปิดนะ อันนี้เป็นแบบอยู่ดีๆเราก็อยากเปิด แสดงว่าความเป็นกังวลความนอนไม่หลับของคุณ คุณไม่ต้องกังวลค่ะ ให้เชื่อใจในสิ่งที่คุณทำคุณงามความดีของคุณจะหนุนนำให้คุณได้รับล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ และนี่คือนะคะ ความมานะคำพูดคำจา ถ้านะคะพรุ่งนี้คุณพูดอะไรทำใจให้โล่งๆ แล้วท่านจะประทานพรให้คุณ คุณเตรียมถ้วยรับเลยค่ะ นี่คือราชามังกร ราชามังกร คุณเตรียมตัวรับ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ปล่อยวาง ปล่อยใจให้ฟูแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา คุณขอเงินเรื่องความขาดแคลน คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทุกคน แล้วท่านจะมอบความสุขความรักท่านเอ็นดูคุณค่ะ คุณขอให้คุณมีความสุขให้ครอบครัวคุณมีความสุขคุณก็จะได้รับความสุขนั้น ความสุขแบบเต็มเปี่ยมบารมีของคุณจะมานั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ คืนนี้ฉันจะเตรียมอะไรดีนะ พอฟังแม่หมอแล้วไม่ต้องเตรียมอะไรเตรียมแค่ธูปนะคะ แล้วก็ น้ำเปล่าเราเชื่อว่าน้ำเปล่าหนึ่งขวดหรือหนึ่งแก้วก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องนอกชายคาบ้านเรามีรายละเอียดนะคะ อยู่ใต้คอมเมนต์ไปอ่านเอานะคะ ทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่ท่านนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ บางคนคุณจะเจอรักแท้นะคะ รักแท้นะคะ คุณจะมีคนเข้ามานะคะ เปิดให้คุณมีความสุขอีกครั้ง ใครที่ครอบครัวมีปัญหานะคะ คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ หรือว่าความอบอุ่นจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ท่านให้น้องนาจามาส่งซิกแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ ความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือนะคะ นี่คือเก้าเหรียญ เก้าเหรียญก็คือนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้จะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ รายได้ทุกช่องทาง รายได้ค่านายหน้า ค่าขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ เป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำพวงมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพวงมาเลยนะคะ ทุกคน ไงต่อคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ The Lover ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่คือ The Lover ค่ะ นะคะ ความสุขจะเข้ามา ใครอยากมีความรัก คุณจะได้มีโอกาสได้เจอรักแท้ ครอบครัวคุณจะมีความสุขอีกครั้ง นี่คือดอกโบตัน ความสวยงามกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้าใครอยากมีรัก หรือว่าอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณก็จะได้กลับมีครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าใครอยากมีความรัก คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ สร้างความสุข แต่ถ้าแม่หมอไม่อยากมีล่ะคะ แม่หมอได้ไหมคะ ได้ค่ะ คุณก็รักตัวเอง ขอแป๊บนึงนะคะ แม่หมอตอบ อ่ะค่ะ คุณก็รักตัวเองนะคะ รักตัวเอง แล้วสิ่งดีงามจะมา นี่คือเทพเจ้าฟ้าดิน ที่กงแชร์มามอบให้ทีมคุณด้านการเงิน นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้ ถ้าคุณอยากมีความรัก คุณจะได้ ถ้าเป็นผู้หญิงโสดนะคะ คุณจะได้เจอรักแท้ เป็นผู้ชายที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ฐานะมั่นคง เก่งงาน เก่งเงิน เป็นเจ้าสัวนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษไม่เจ้าชู้นะคะ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนั่นเองนะคะ แต่ลูกเขาอาจจะดูเจ้าชู้ แต่เขาไม่เจ้าชู้ ครอบครัวคุณจะเจอ ถ้าใครมีครอบครัวครอบครัวของคุณจะเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่น มีแต่เงินแต่งอมีแต่เงินแต่งานเข้ามา และที่สำคัญ ถ้าใครอยากมีลูก ลูกคุณจะพกทองพกเงินมาให้คุณนั่นเอง คุณจะมีเบบีคุณก็จะได้มีเบบีนั่นเองนี่คือนะคะ สิ่งที่คุณจะได้ ท่านจะประทานให้คุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือหนึ่งเหรียญ คุณจะมีโชคนะคะ โชคลาภมาถึงคุณแล้วค่ะ วาสนาคุณมาถึงแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือโชคลาภที่ท่านจะมอบให้เงิน เงิน โชคลาภ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆ คุณจะได้โปรเจกต์ใหญ่ บางคนโชคลาภอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ งานใหญ่นั่นเองนะคะ ทุกคน บางคนอาจจะไม่ใช่แค่แบบว่าโชคทางด้านลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้มาค่ะท่านกำลังมองเห็นคุณ ท่านจะประทานให้คุณ อำนาจวาสนาบารมีอยู่กับตัวแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้า คุณผู้หญิงนะคะ คุณจะได้เฉิดฉาย คุณอยากมีเบบี คุณก็จะได้มีเบบี แต่ถ้าคนอยู่ในต่างประเทศนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกคนเราจะบอกว่านะคะ ให้ใช้เวลาต่างประเทศ ดอกไม้อะไรที่คุณใช้ไหว้พระนั่นแหละค่ะ เพราะว่าต่างประเทศมันจะหายากใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าใครหิมะตก จุดตรงไหนคะแม่หมอ จุดตรงที่หิมะก็มันฝังไปใต้ดินนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะนะคะ แต่อย่าให้แบบว่าต้องให้ธูปหมดด้วยนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ ลุ้นเหมือนกันนะทุกคน เซเว่นนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างให้ระวัง Seven of Swords นะคะ Seven of Swords ให้ระวังบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนใกล้ตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นธุรกิจสีเทานะนะคะ ท่านมาบอกนะ ถ้าใครทำธุรกิจสีเทาหรือว่าทำอะไรแบบว่ามีเล่ห์เหลี่ยมอะมันไม่ดีนะคะ มีเล่ห์เหลี่ยมมันไม่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเสี่ยงโชคเสี่ยง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ คุณจะมีโชคทางด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั่นเองนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ ขอ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ นี่คือ The Star คุณจะได้ชีวิตใหม่นับตั้งแต่วันนี้ฟ้าเปิดดินเปิดนะคะ ฟ้าเปิดดินเปิด สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สี่ อบายภูมิ หนึ่ง มนุษย์โลก ท่านเปิดให้คุณแล้ว นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ถ้าใครเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือปัญหาที่คุณซ่อนเร้นอยู่ คุณจะถูกเปิดเผย คุณจะถูกเปิดเผย นั่นเอง และสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชีวิตใหม่ของคุณ The Star แล้วก็ The Wheel of Fortune ความขาดแคลนของคุณจะหมดไป ปิดไว้เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนะคะ คุณจุดธูปนะคะ ทั้ง หลังจากที่คุณจุดธูปแล้ว นี่คือผลที่คุณจะได้รับชีวิตใหม่โอกาสใหม่ความรักความสุขเงินทองหลั่งไหลเข้ามามีอำนาจวาสนาบารมีเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง และในวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูนะคะ แล้วแม่หมอจะโพสต์ในชุมชนให้ด้วย แล้วก็แปะลิงก์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะคืนนี้นะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ